สวัสดีค่ะ น้ำพาลุย channel ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุคน ตอนเช้าเช้ากับบรรยากาศหนาวหนาวนะจ๊ะ ที่นี่หนาวแล้วที่อื่นหนาวยังเอ่ย หนาวที่พี่น้องอยู่นี่ที่ทงอยู่ให้หนาวแล้วจ้ะแต่ว่าทางอื่นเป็นยังไงเนาะพี่น้อง ทางอุดรถนนอุดรกุจับหนาวแล้วนะจ๊ะ เราบางสวนเกษตรยามเช้าของพี่น้อง วันนี้มาถ่ายคลิปสองมือสามมือแล้วจ้ะ อันนี้ต้นหัวไชเท้าด้วยพี่น้อง หัวไชเท้านะจ๊ะคุณนะ ใกล้สิได้เก็บแล้วค่ะพี่น้อง อังคารนี่บ่แม่นอังคารหน้าครบรอบเพิ่นเนาะพี่น้อง ครบรอบเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้คาดการณ์ว่า สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันน่าสิกลางๆเดือนถ้าว่าจะได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ หมอกลงแรงมากๆเลยเพ้อพี่น้องเลย งามโพดงามโพมาเจ้าเบิ่งดูพุ่นนะ มันสิเป็นหวยขอยบ่ได้พี่น้องมันคืองามคักแท้เนาะพุ่นน่ะ ป๊าด งามคักงามแน่พี่น้องเลย โทษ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  ไปสิไปรอเบิ่งอันผักกระจรที่เฮาบ่งไว้นะพี่น้องว่า มันติดยังมันใหญ่ยังเนาะพี่น้อง ป๊าด อ้าพี่น้องออกหัวได้ได จ้าออกหัวแล้วค่ะทุกท่านนี่นี่ ไม่เจ้าเห็นบ่นั่น เห็นออกหัวเลยได้พี่น้องมีหัวแล้วจ้ะ พาดหัวขึ้นมาแล้วหัวขึ้นมาแล้ว หัวไชเท้านะจ๊ะ ขาอุ้มลุ่มแล้วพี่น้อง แทงหัวขึ้นมาแล้วจ้ะโอ้แทงหัวหลายต้นแล้วพี่น้อง ดินแตกขึ้นมาแล้วนะคะโอ้คุณน่ะโอ้ โอ้พอออกหัวจังสี่ตัวพี่น้องเที่ยแรกของน้ำนี่นี่ เออคุณตามาแนะนำก็เลยปลูกลองเบิ่งพี่น้องเนาะ เอาเที่ยฟุกคือเพิ่นเนาะพี่น้อง ชุดนี้เมดก็สิเอาชุดใหม่ลงเนาะพี่น้องเก็บขึ้นเก็บขึ้นแล้วน้ำก็สิทยอยเอาลงใหม่เรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าเฮาซื้อมาไว้สองกระป๋องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีค่ะทุกท่าน อันนี้เป็นโซนเอ่อหัวไชเท้ากับโซนผักสลัดเนาะพี่น้องแถวนี้เนาะ บ้านนี่เกิดอยู่ผักสลัดนี่เกิดยากแล้วพี่น้องเป็นน้ำว่ามันหนาวหรือเปล่าเฮาก็บ่แน่ใจนะพี่น้องเนาะน้ำก็สิไปเลาะเบิ่งอ้อม หัวอ้อมสวนอีกละพี่น้องมั่งแน่พุ่นน่ะ ป้ามื้อนี้หนาวเด้พี่น้องแต่ว่าบ่หนาวซ้ำเมื่อวานเนาะ มื้อนี้เย็นอยู่บ่ได้ว่าหนาวแต่ว่าเย็นเนาะเมื่อวานนี่หนาวคักพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศสวนพี่น้องเอ้ยเนี่ยตอนนี้ผัดบ่เกิดได้บัดนี้พี่น้องตอนนี้เกิดห่างๆค่ะ อืมว่านี่เกิดห่างๆมันเป็นแนวใด เป็นน้ำฟังเลือกติฮะจังไดนะพี่น้อง แต่ว่าฟังทั้งพี่เกิดงามมาสั่นบางแน่พุ่นนะ ที่จัดพี่น้องเอ้ยพุ่น อืมสิได้ซ้ำใดดับ <coughs> บางเสียก็บ่ได้เสียหายหลายดอกพี่น้องมีแต่ว่ามันห่างซื่อๆเนาะจ้ะมันห่าง เนี่ย น้ำคิดว่าเป็นน้ำฝังลึกมากมากกว่าเนาะพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นเกิดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เกิดต้นห้อยแม่พี่น้อง เป็นน้ำเฮาฝังมันเลือกโพดบ่ยังว่าแม่สิพาไปเบิ่งอันน้ำปลูกหมากกระเจี๊ยบไว้ว่ามันเกิดไปพี่น้อง สวนกระเจี๊ยบนะคะอันนี้เป็นโซนของผักกวางตุ้งผักกระจ่อนพี่น้องที่น้ำลงไว้เนาะค่ะพุ่นน่ะ เบิ่งว่าสิได้กินดอกบ่จะได้เก็บบ่เนาะพี่น้อง ผลงานนะคะทุกคนพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเนี่ยเอาอาลาดค่ะพุ่นน่ะจะลองผักงามเนาะ ส่วนนี้สิเป็นสะระแหน่พี่น้อง น้ำว่าสิไปเอามาลงอีกอยู่จ้ะอันนี้เป็นส้นสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ข้างใต้นั่นเป็นผักอีตูค่ะพี่น้องท่านนี้เป็นสะระแหน่ เอาลงมาแล้วจักสิย่างสิจังได้อยู่คอยเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาน้ำใส่เพิ่นเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ก็เกิดแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นมากระเจี๊ยบน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ เกิดแล้วค่ะเริ่มเกิดแล้วพี่น้องนั่นต้นหนึ่ง ค่ะแล้วก็นั่นต้นหนึ่งพี่น้องสองต้นสามต้นกำลังแตกตะปอตะแปรขึ้นมาพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะพี่น้อง นี่ค่ะแตกตะปอตะแปรขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มจะเห็น เริ่มจะเห็นต้นแล้วนะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้บ่ทันได้เกิดค่ะทุกท่านอืมเกิดไปอีกโซนหนึ่ง นี่ค่ะโซนหนึ่งเดี๋ยวจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เกิดแล้วค่ะพี่น้อง แม่น้ำก็สิ ทยอยมา อ่า อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อันนั้นใบกะเพราแดงข่อยตายแดไม่ตายแดแล้วพี่น้องพุ่นนะ โอ้ย ผักกวางตุ้งก็กำลังสิงามพี่น้อง อืมกำลังสิงาม เออ อันนี้เป็นส่วนหยังน้อนี่ ผักบุ้งบ่หาจังไหนนี่ สร้างใหญ่เพิ่นบ้านพี่น้อง กำลังขึ้น อันนี้สิเป็นหอมป้อมนะคะทุกท่าน เป็นหอมป้อมค่ะ หอมป้อมกับผักชีลาวบ่เราเฮ็ดนี่ ฟังนี่ว่าเป็นป่วยเหล่งว่าซั่นจักอยู่ไสต้นป่วยเหล่งพี่น้องเขาได้เห็นแต่ต้นผักบุ้ง เพราะว่าเพิ่นปลูกป่วยดอกป่วยเหล่งจักอยู่ไสต้นนั่นซั่นเด้คือบ่ขึ้นซั่นเด้ โอ้ มันสิเล่งป่วยติบ่สิบ่ป่วยเล่งบ่ขึ้น จักอยู่แก่ใดพี่น้องหาเบิ่งบ่เจอ เจอแต่ผักบุ้งอะค่ะ โซนนี้ก็เป็น มันเป็นสวนผักบุ้งเก่าเนาะพี่น้อง เป็นสวนผักบุ้งเก่า นี่ค่ะผสมผสานกันไปพี่น้องเป็นหอมป้อมนะคะทุกท่านเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นหอมแดงพี่น้อง จะเห็นไหมพี่น้อง อืมกำลังเกิดจ้ะอืมกำลังแตกยอดขึ้นมาหอมแดงก็ได้ อ๋อเป็นห้อยตีนหมาพี่น้อง เป็นห้อยตีนหมา ยันชมบริเวณโดยรอบของสวนพี่น้องตอนเช้าๆผักบุ้งกับบ่ทันขายพี่น้องเอ้ยที่จริงมันก็สิทันอยู่ บ้านนี้หน้ามัน มันบ่งามแหมพี่น้องเนาะใบมันด่างน้ำก็เลยตัดออกเลยพี่น้องเพื่อที่บ่ให้เสียลูกค้าเนาะพี่น้องเฮาก็ยอมเสียสละซุมนี้ออกนะคะทุกท่านผักชีรัตนาพี่น้องเกิดดีหลาย สมกับเพิ่นโฆษณาดอกสายพันธุ์ดีแห้งจ้ะทุกท่าน นี่ก็เป็นโซนผักบุ้งกำลังสิยาวสิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งจ้ะพี่น้องหอมแดงน้ำก็สิมาฮอดหลักนี่ล่ะซักไว้นี่พี่น้องเนาะ เห็นจักมันสิเกิดบ่เกิดดอก แต่ว่าก็เห็นแตกขึ้นมาแล้วพี่น้อง เรื่องของเรื่องน้ำมัน บ่ได้เอาแกบกบน้ำทั้งมันก็อากาศมันเย็นเนาะพี่น้องแม่นบ่หมู่เจ้าว่าสลัดก็ขึ้นยากอากาศมันเย็นมันหนาวบ่ให้หัวพุ่นนะ ผักชีเริ่มขึ้นแล้วจ้า นะ งามขนาดพี่น้อง โอ้ย บัดลงคอเอาเลยเด้อบัดทีนี้ บัดลงคอแล้ว ฝั่งนี้สิได้เอาท่อมาใส่เลยเด้พี่น้องนี่เพราะว่า นั่นสิเอาบักฟักบักแฟงลงเด้พี่น้องบักฟักบักแฟงบักอือลงโซนนี่นะพี่น้องเนาะ ยกร่องไว้ คุ้มหญ้าไว้สิได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นโซนบักพริกพี่น้อง จ้ะ บักพริกบักถั่วบักแตงบักเอือ จักสิย่างบ่ย่างจักสิรอดบ่รอดคอยติดตามนำกันพี่น้อง นี่นะ ปล่อยน้ำลงไปรูดๆๆแล้วพี่น้องเลย อันนั้นคือต้นบักแตงเลยพี่น้องอันนั้นน้ำปลูกลงไปหัวพุ่นแล้วจ้ะ ต้นบักแตงสายน้ำหยดนะคะทุกท่านเนาะ ข้อยก็ยอมพันอยู่ ที่กว้างสิตายก็เอาไม้มาโพใส่หัวให้มันล้มเด้นี่พี่น้อง จิตใจมนุษย์มีแต่สมองกับห่านผม บ่มีความคิด ส่วนนี้สิ ตอนนี้รู้สึกว่าปรับ คุ้มหญ้าได้แล้วก็สิเอาของมาลงเนาะพี่น้อง น้ำสิได้อัน น้ำสิได้หยุดอัน หยุดตลาดจักมื้ออยู่จ้ะเพราะว่าน้ำสิต้องมาปลูกของอยู่นี่เนาะพี่น้อง น้ำสั่งมาอีกแล้วผักก็ได้แต่ว่าจักสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเบิ่งก่อน ถ้ามันเป็นท่าก็สิรอดล่ะพี่น้อง ถ้าบ่เป็นท่าก็ ก็ตายมีส่ำนั้นเนาะพี่น้องเจ้าว่าบ่ อันนี้เอาออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โซนนี้น้ำเอาออกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฟังนี่เบิ่งก่อนเด้อว่าสิเอาหยังมาใส่ย่าแม่นเอาผักอีตูมาใส่พี่น้องหม้องหม้องแถบน้อยๆนี่เนาะ อันนี้เอาออกแล้วอัน ผักชีเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิไถใหม่จ้ะพี่น้อง สิไถยกร่องเด้บัดนี้ ไถยกร่องพาให้มันเป็นสองร่องเนาะพี่น้องแบ่งครึ่งกันมันก็สิได้ ทอกันเนาะบ่แม่นอันน้อยอันใหญ่เนาะพี่น้องแบ่งครึ่งไปเลยค่ะ ขึ้นซ้ายนี่ก็ขึ้นยากยากแม่พี่น้องมั่งเนี่ย แต่ว่าทั้งคนก็งามอยู่พี่น้อง ถามว่าอันหญ้ากับตังสายสูสีกันพี่น้องน้ำบ่ได้มาโลกเพิ่นเด้อืม น้ำบ่ได้มาโลก เนี่ย กำลังงามจ้ะทุกท่านนั่นว่าพุ่นน่ะ พุ่น มื้อนั้นยายก็มาขอเอาพี่น้อง ยายมาขอไปบ่งผักตังสายเนาะพี่น้องพี่น้อง น้ำว่าสิขุดไปบ่งซะบ่วะ ขุดไปบ่งสิบ่งใส่น้ำนี่ล่ะให้มันใหญ่นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จักสิได้ไปตลาดเพราะบ่ได้ไปเด้อพี่น้อง จ้ะจักสิได้ไปตลาดหรือบ่ได้ไปเพราะว่า น้ำก็สิได้เฮ็ดของหลายๆอย่างแหมพี่น้อง ซ่อมเบิ่งจักหน่อยก่อนเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง จะเป็นแนวใดดอกแต่ว่าหาถามมาอยากไปบ่ก็อยากไปอยู่ เนาะมันก็ได้มีรายได้ได้หน่อยดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นฟังนี่ก็ได้ น้ำสิต้องเอา ผักมาลงให้ไวที่สุดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งที่น้ำบงล่าสุดได้พี่น้องนี่ บงล่าสุดได้เกือบสุดนานนี่แหละพี่น้องแต่ว่าท้ายมันนี่เอาผักลงแล้วพี่น้องหยอดผักลงแล้วจ้ะ ฝั่งนี้ก็ อันนี้คือสิแม่นผักคือกันล่ะพี่น้องเบี้ยผักตะปอตะแปะขึ้นมาแล้วพี่น้อง สามนาน ผักมาลงนี่นานนี่ก็สิได้ นั่นสิได้เอาหอมป้อมขึ้นไหม จ้า สิได้หอมป้อมออกก่อนนี่ หอมป้อมร่องนี่จ้าพี่น้อง สิได้ถอนออกไปขายนะคะเนาะนะ ถอนออกไปขายแล้วเพราะว่าเพิ่นสิไถยกร่องตรงนี้นะพี่น้อง เฮาก็สิทยอยเอาของออกแล้วเฮาก็สิปลูกใหม่นะคะทุกท่านเนาะ แถวนี้มันสิต้องปลูก ปลูกผักแล้วพี่น้องเพราะว่า ผักบุ้งลงสู้นี่ ตีตลาดบ่แตกไหมพี่น้องมันมันจังไดบุ มันบ่ง่ายแม่นะมาสิเอาสิเอาผักบุ้งไปใส่ส้นผักซี่แล้วสิเอาผักซี่มาใส่ฟังทางนี้ซั่นนี่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามเนาะค่ะเนาะว่าผลงานออกมาสิผ่านบ่พี่น้องการคาดหมายของข่อย มันสิทะลุเป้าบ่หรือจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อืม แม่นอีหยังอยู่นี่ โอ้ ป่าดงพงไพรพี่น้อง ตะกี้เรานี่ก็แปลนเอิดเติดเมื่อนั่นล่ะ อืม มาที่นี่ ความสั้นความยาวหลายเขาเริ่มไปเฮ็ดแม่มันแล้วแต่แม่มันสิหกพี่น้อง นี่ก็เบี้ยผักนะคะทุกท่าน โซนผักป้าผักอีหยังนี่เฮ้ยคือมากระเด็นฮอดพี่ คะน้าบ่ อืม คะน้าผักกาดขาวพี่น้อง อยู่ประมาณนี้พี่น้องอันนี้เป็น อันนี้เป็นมุมของผักคะน้าได้พี่น้องบัดนี้นำพามาเบิ่งโซนผักคะน้าจ้าแม่นเมดแล้วนี่ อันนี้หยอดซุมนี้หยอดพี่น้อง อันนี้บงไว้ค่ะทุกท่าน โซนของผักคะน้านะคะ นะ น้ำบงผักลงเต็มเลยพี่น้อง โซนของผักคะน้าจ้าทุกท่านเนาะ ติดแล้วพี่น้องกำลังงาม แนะนำสิได้อัน อันใดที่ว่ามันโตเนี่ยก็สิได้ถอดออกมาบ่งคือกันล่ะจ้ะทุกท่าน ร่องใดว่างก็สิไปถอนเอาคะน้ามาลง รอเบิ่งสวน โอ้ย นะ มันติดแล้วได้พี่น้องนี่เริ่มงามแล้วจ้ะ ติดแล้วบางนี้ว่าสิเอาหมากกระเจี๊ยบมาใส่สดอกหน่อยๆแต่ว่าบัดนี้เปลี่ยนใจแล้วสิเอาบักแตงกับบักอื้อมาใส่ว่าซั่นว่า อืมพุ่นน่ะหมอกแห้งหลายพี่น้อง อันนี้เป็นโซนผักคะน้าเด้อค่ะ คะน้าฮ่องเต้ฮ่องกงสละพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเพิ่นก็ว่าคะน้าฮ่องเต้เพิ่นก็ว่าฮ่องกง โอ้ยติดแล้วฝั่งนี้สิเป็น ข้าวโพดต่อพี่น้องอืม สายข้าวโพดกับสายน้ำหยดนะคะทุกท่าน คุณดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องจักสิฮ้อนสิจังได้ล่ะมื้อนี้แต่ว่าตอนเช้าอากาศเย็นๆอยู่นะคะเนาะ อันนี้เป็นโซนต้นกะเพราโอ้ยต้นโหระพาพี่น้องแต่ว่ากะ หลอดแดบ่หลอดแดนะคะแสงแดดขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคน เอาคลิปนี้น้ำกับพามาเก็บบรรยากาศไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำพาลุย channel ไว้ด้วยพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุขคนพี่น้องพุ่นน่ะนอนกระลงข้าวโพดพนเราเสียวท่านบ่มูเจ้าว่าโอ้ จะเสียวใดก่อนคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน